ราคาที่เราอยากจะจบมันยังถูกมันยังน้อยกว่าราคาที่คุณไปเสนอขายบริษัทคลินิกชื่อดังซะด้วยซ้ำ 40% เกือบ200 ล้าน
หนูสืบมาว่าดีลกับตัว SLC เนี่ยค่ะล้มมีการล้มดีลเกิดขึ้นหนูได้มีการคุยกับคุณหมอเอง ซึ่งตัวคุณเองอ่ะวันนี้คุณรู้อยู่แล้ว ว่าคุณอ่ะมี แผนการทำธุรกิจคือคุณอยากจะปั้นบริษัทนี้ขายให้กับคุณหมอคนนี้ หนูเชื่อว่าวันนี้คุณหมอก็น่าจะสามารถยืนยันตรงนี้ได้เหมือนกัน
ติดกระดุมผิดอะเราเลือกที่จะโกหกอะสิ่งเหล่านั้นมันจะมาทำร้ายเราเอง ปีนี้หมอว่าไฮไลท์ของหมอเลยในปีนี้การที่ดีลนี้มันล่มอะค่ะเอางี้ดีกว่า
เรียกได้ว่าทำเอาชาวเผือกตามใส่ใจกันแบบรัวๆเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เมพรีมายาค่ะได้เปิดหน้าชนแฉเดือดโดนฮุบธุรกิจคลินิกถูกบีบให้ถอนหุ้นเหตุมีคดีผ่านรายการโหนกระแสเมื่อวันที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ แต่ที่พีคที่สุดที่หลายคนอาจจะจำกันได้ดีค่ะ ในช่วงหนึ่งเมพรีมายานะคะได้แฉแรงว่าทางฟากของหุ้นส่วนได้ดอดขายหุ้น 40% 200 ล้านบาทค่ะ ก่อนตั้งคำถามนะคะว่าทำไมต้องปิดบริษัทแรกทั้งที่รายได้ 50 ล้านต่อเดือน โดยเมพรีมายานะคะได้เผยว่าเมย์คิดว่าเราทั้ง 4 คนเนี่ยรู้ดีที่สุด เมย์ก็ยังยืนยันว่าอยากคุย แต่คำว่าคุยของเมย์เนี่ยคือไม่ใช่ราคาที่กดเมย์ไม่ใช่ราคาที่ไม่ยุติธรรม ถ้าเป็นพี่พี่เลือกอะไรในเรื่องนี้ 30 ล้าน 50 ล้าน 100 ล้านคุณก็ไม่จ่าย แต่ตอนคุณไปเสนอขายที่อื่นคุณขายตั้ง 200ถึง300 ล้านทำไมวันนี้ไม่ยอมจ่ายหุ้นของฉันแค่นี้เอง เมย์เอาคนกลางมาประเมินหุ้น เมย์เรียบร้อยแล้วกับรายได้บริษัท ซึ่งณตอนนั้นนะคะพี่หนุ่มกรรชัยก็มีการขยี้ถามค่ะว่าประเมินแล้วได้เท่าไหร่นะคะแซกสามีนะคะก็ตอบว่าที่ FA นะคะประเมิน 25% ก่อนที่จะขยี้ถามต่อนะคะว่า 600 ล้านเนี่ยคืออะไรค่ะเมพรีมายานะคะก็ตอบว่าคนกลางประเมินแต่หนูไม่ได้ขายราคานี้อยู่แล้ว วันนี้ราคาที่เราให้ไปเราอยากจบ เราอยากกลับไปมีชีวิตของเรา เราไม่มีเวลามาเล่นซ่อนแอบกับคุณ เราเหนื่อยมากๆ ราคาที่เราอยากจบมันยังถูกยังน้อยกว่าราคาที่คุณไปเสนอขายคลินิกชื่อดังเสียด้วยซ้ำ 40% เกือบ 200 ล้าน หนูขอขอบคุณคุณหมอท่านนี้ และคลินิกมากที่ทักมาหาหนู แล้วทำให้หนูได้รู้ข้อเท็จจริงอะไรหลายอย่าง การที่คุณจะตราหน้าฉัน คุณแถลงการอะไรออกมา คุณก็ต้องรู้ความจริงสิ ว่ามันคืออะไรที่คุณทำมา วันที่คุณเสนอขายเขารายได้แค่ 15-20 ล้าน คุณยังเสนอขายเขา 40% 200 ล้าน แต่วันนี้รายได้บริษัทของเราเนี่ย 40-50 ล้าน ไม่รวมสาขาใหม่100 ล้านของฉัน คุณไม่จ่าย คุณบอกว่ามากไปคุณไม่มีเงินจ่าย ด้านแซกนะคะก็มีการค่ะบอกว่าไทม์ไลน์จะมีก่อนเราเนี่ยกลับไปถือหุ้น มีดีลนักลงทุนคลินิกใหญ่จะมาซื้อหุ้น 40% สุดท้ายดีลนั้นเนี่ยล่ม พอเราเปิดตัวมีปัญหาฝั่งคุณหมอท่านหนึ่งก็ติดต่อมาหาเมย์เล่าให้ฟังซึ่งเมพรีมายานะคะก็มีการอธิบายต่อค่ะว่าคุณหมอบอกว่าเราเนี่ยไปล้มดีลเขาแล้วเขาเสียหายมากเพราะเขาใช้เวลาเกือบ1 ปีในการทำการซื้อบริษัทของเราเนี่ย 40% เมย์เพิ่งได้คุยกับคุณหมอท่านนี้ก็ขอบคุณมากที่ทำให้เราได้ข้อมูลชุดนี้มาตอนที่คุณไปขายเขา 40% คุณขาย 120-200 ล้าน คุณต่อรองราคาจนมันจะเสร็จอยู่แล้ว สุดท้ายคุณไปล้มดีลเขาคุณไม่ยอมซื้อ 25% ที่บริษัทเติบโตเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรเมย์พร้อมมานั่งอีกพร้อมชี้แจงทุกรายการเมย์มีแต่ไทม์ไลน์จริงทั้งหมดเมย์ไม่ได้ประดิษฐ์หรือว่าขยับไทม์ไลน์วันไหนเลย ฉะนั้นวันนี้ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้เราจริงๆ เมย์ไม่รู้หรอกว่าสุดท้ายปลายทางเรื่องนี้จะจบลงตรงไหนในเรื่องกฎหมาย แต่ในทางข้อเท็จจริงวันนี้เมย์ก็มีเพียงเท่านี้ เอาเป็นว่าถ้าเรื่องนี้จะจบยังไงเดี๋ยวเมย์มาเล่าให้ฟัง แต่ว่าเมย์มีแค่เพียงสิ่งนี้จริงๆค่ะ นอกจากนี้นะคะในรายการโหนกระแสเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะเมพรีมายาเขาก็มีการโฟนอินเดือดปะทะยาย่านะคะหนึ่งในหุ้นส่วนโตกับทุกประเด็นร้อนค่ะ รวมไปถึงประเด็นนักลงทุน S นะคะที่ฝั่งยาย่าหรือว่าทนายตั้มระบุว่าเคยมีแผนร่วมลงทุนในเดอร์มาทิกแต่ดีลไม่เกิดขึ้นค่ะโดยในช่วงหนึ่งของรายการนะคะยาย่าค่ะได้มีการฟาดเมพรีมายานะคะแบบเชือดนิ่มๆค่ะว่าน้องเมย์ไม่ได้เป็นคุณหมอไม่รู้ว่าพวกพี่เนี่ยบริหารธุรกิจกันยังไงเพราะน้องเมย์เนี่ยไม่ได้เข้ามาทำงานและไม่ได้เข้ามาบริษัท ประเด็นแรกคือที่น้องเมย์เนี่ยออกมาทำลายแบรนด์ทำลายธุรกิจทำลายทุกอย่างใช้สังคมทำลายชื่อเสียง ทั้งคุณหมอพี่และคลินิกเอง จะบอกว่าวันนี้ถ้าพี่ย้อนกลับไปได้พี่คงไม่ตัดสินใจขายหุ้นให้น้องอาเพราะวันนี้เป็นสิ่งที่พลาดที่สุดในชีวิตเพราะน้องเมย์เนี่ยไม่ได้ทำร้ายแค่ตัวพี่ตัวคุณหมอหรือตัวแบรนด์ตามอารมณ์น้องเมย์ที่อยากจะทำแต่พนักงานในบริษัทพี่เป็นร้อยคนต้องได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ถ้าเราทะเลาะกันแค่4คนรวมคุณไอซ์ด้วยก็5คนทำไมเราไม่พิสูจน์ทางกฎหมายเรามีการไปศาลกันหลายรอบทำไมไม่ชี้แจงไม่ยื่นพยานหลักฐานกันตรงนั้นทำไมวันนี้เรามาทำร้ายกันผ่านโซเชียลพี่ก็ยังยืนยันว่าพี่มีเอกสารทุกอย่างที่พี่พูดในวันนี้สิ่งที่น้องเมย์บอกว่าหลักฐานเนี่ยไม่มีเอกสารหลักฐานอะไรเลยที่ยืนยันได้น้องเมย์อาจโชคดีมีชื่อเสียงมีกระบอกเสียงมีแฟนคลับตรงนี้พี่ไม่เคยคิดอยากจะออกมาทำร้ายกันหรืออะไรแบบนี้บนโซเชียลมีเดียเลยวันนี้ธุรกิจหนึ่งที่ทำกับน้องไอซ์ทำไมเราไม่ยึดตามความเป็นจริงข้อที่จริงว่าน้องเมย์ไม่เกี่ยวข้องไม่เคยทำงานในเดอร์มาทีกเลยที่แบรนด์โตมาได้น้องเมย์ยอมรับไหมเป็นเพราะพี่เป็นเพราะคุณหมอน้องเมย์เคยช่วยอะไรเดอร์มาทีกบ้างไม่เคยเพราะน้องเมย์ไม่เคยเกี่ยวข้องกับเดอร์มาทีกค่ะเรื่องนี้นะคะเมพรีมายาค่ะก็มีการฟาดกลับนะคะว่าวันนี้เมย์โชคดีมากๆที่มีโอกาสได้คุยกับคลินิกเอสคุณเองก็รู้ว่าคุณมีมติที่ประชุมให้เราไม่ออกหน้าอย่างที่คุณแจ้งมาว่าเราจะสร้างผลกระทบให้กับคลินิกคุณให้เราเนี่ยยุติบทบาทหลายอย่างมากๆไม่มีเหตุผลเลยที่หนูจะไม่อยากเกี่ยวข้องกับบริษัทนี้หนูเองได้รับการยืนยันจากคลินิกชื่อดังจากคุณหมอเองว่าคุณมีแผนการทำธุรกิจปั้นบริษัทนี้ขายให้คุณหมอคนนี้ให้คลินิกท่านนี้ งานเราคือให้เงียบที่สุด คุณเองเป็นคนสั่งการ เป็นแผนการของเราทั้งหมดที่ให้เราเนี่ยไปขายกับคลินิก S ก่อนที่ยาย่านะคะจะมีการถามว่าคุณหมอ S เป็นคนพูดเหรอคะ น้องเมย์ยืนยันได้ไหมคะ ด้านเมพรีมายานะคะก็มีการตอบกลับทันทีค่ะว่าวันนี้คุณหมอก็น่าจะยืนยันตรงนี้ได้เหมือนกัน วันนี้คุณบอกว่าห้ามลงรูปกับฉันนะ ห้ามแท็กอะไรมาที่คลินิกนะ ถ้ามีน้องเมย์อยู่ คุณเองรู้อยู่แก่ใจ วันนี้ถ้าคุณจะเล่นประเด็นนี้ เมย์ก็ไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกัน เพราะที่ผ่านมาคุณให้ฉันทำมาโดยตลอด ทำไมฉันถึงจะไม่อยากออกหน้ากับสิ่งที่ฉันสร้างมา เรื่องที่2ถ้าคุณให้เราอยู่ตรงนั้น สังคมเนี่ยจะได้รับข้อเท็จจริงมากกว่านี้ เราเองไม่ได้อยากจะออกมาทำร้ายบริษัทหรือตัวพี่ๆทั้ง3คนเลย แต่พี่กล้าพูดไหมล่ะว่าตลอดระยะเวลาที่เราไกล่เกลี่ยกันมาตลอดในศาลพี่ทำอะไรไม่โปร่งใสบ้าง หนูไม่เคยได้รับข้อมูลบริษัทเลย ทั้งที่ส่งหนังสือไปต่างๆนานา สิ่งเดียวที่จะเรียกร้องความยุติธรรมได้ หนูก็ต้องออกมาตรงนี้เหมือนกันก่อนที่พี่หนุ่มกรรชัยนะคะจะถามว่าตกลงแล้วมีการขายหุ้นจริงไหมนะคะเมพรีมายาค่ะก็บอกว่ามันเป็นการโอนฝากไว้หนูก็ได้รับปันผลมาตลอด และพี่หนุ่มก็มีการถามต่ออีกเช่นกันค่ะว่ายืนยันว่าฝากหุ้นไม่ได้ขายขาดทำเอกสารเพื่อหลบเลี่ยงถูกไหมเมย์ก็บอกว่าถูกต้องค่ะถ้าหนูขายหุ้นไปแล้วเขาจะมี2เงื่อนไขให้หนูกลับไปทำไมมันไม่ต่อเนื่องกัน พี่หนุ่มก็ถามต่อค่ะว่าหุ้น 25% เนี่ยคุณมีการหาร 3 แบ่งให้ทั้ง 3 คนถูกไหมเมย์ก็บอกว่าใช่ค่ะ และพี่หนุ่มก็ถามต่อค่ะว่า ตอนไปเอากลับเนี่ยคุณไปขอซื้อ หรือญาติคุณไปขอซื้อ เมย์ก็บอกว่าไม่ได้เข้าไปขอซื้อไม่ได้รับเงินเลย หนูสืบมาว่ามีการล้มดีลบริษัท S ที่คุณเงียบเพราะต้องขาย S หนูเองก็กลับไปถือหุ้นได้แล้วสิ ก็เลยมีการทักกลับไปว่างั้นฉันจะกลับมาถือหุ้นแล้วนะ เขาก็เลยให้เป็น2 option 12% หรือ 25% เขาพิมพ์มาเองว่าขอเป็นบุคคลอื่นนะ ซึ่งพี่หนุ่มก็ถามค่ะว่าแชทการแบ่งเงินคืออะไรนะคะยาย่าก็บอกว่าเรามีกระแสเงินสดในการทำธุรกิจ ซึ่งมันก็มีช่วงของการที่เราแบ่งกระแสเงินสดกัน ตัวคลินิกถ้าลงทุนไปลูกค้าซื้อคอร์สแล้วใช้ไม่หมด ก็จะมีกระแสเงินสดที่เกินออกมา ทั้งนี้ค่ะพี่หนุ่มก็มีการถามต่ออีกนะคะว่าผลประกอบการหลักล้านอยู่ดีๆเขาจะมาขายหุ้น 300,000 แลกกับเงินหลักล้านและทนายตั้มนะคะก็มีการอธิบายค่ะว่าในเมื่อเป็นเรื่องกระบวนการยุติธรรมก็น่าจะไปเปิดในกระบวนการยุติธรรมให้เรียบร้อย ผมก็เลยเจอแชทที่มันปลอมค่ะซึ่งเรื่องแชทปลอมนะคะคุณผู้ชมค่ะต้องกลับไปฟังนะคะในรายการโหนกระแสอีกครั้งนะคะและจากประเด็นล้มดิวค่ะทำให้หมอดานะคะแพทย์หญิงพิมพิดาวรัญยูรัตนะนะคะ CEO SLC ค่ะที่ถูกพาดพิงในกรณีศึกหุ้นส่วนคลินิกระหว่างเมพรีมายากับหมอต่อหมอกลางและก็ยาย่าเพราะตามรายงานนะคะบอกว่าหมอดานี่แหละค่ะคือผู้ที่เคยดิวซื้อเดอร์มาทีนั่นเองซึ่งเจ้าตัวนะคะมีการโพสต์คลิปค่ะว่าหมอดาออกมาพูดหลังรายการว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือดิวมันล้มถ้าติดกระดุมเม็ดแรกเนี่ยผิดแล้วเลือกโกหกต่อสุดท้ายมันจะย้อนมาทำร้ายตัวเราเองซึ่งก็สื่อชัดนะคะว่าเธอปฏิเสธการมีส่วนเกี่ยวข้องและมองว่าการไม่ร่วมดิวนะคะคือสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ
สิ่งที่ดีที่สุดมันเกิดจากการที่ดิวเนี้ยมันล่มอะค่ะ
หมอดาคะหนูว่าหมอต้องพูดแล้วแหละ
ยังไงคะ พาดพิงใช่ไหมคะหมอว่านะคะมันก็คือการติดกระดุมเม็ดแรกอะคือถ้าเราติดกระดุมผิดอะเราเลือกที่จะโกหกอะสิ่งเหล่านั้นมันจะมาทำร้ายเราเองถ้าเราจะพูดความจริงอะค่ะ
พาดพิง อืม
ความจริงอะจะมาช่วยเราในที่สุดค่ะหมอว่านะ
อืม มีอะไรอยากจะฝากหน่อยไหมฝากทิ้งท้ายหน่อยความในใจหมอ
ความในใจใช่ไหม หมอพูดอะไรไม่ได้มากนะคะพูดได้แค่ว่าปีนี้หมอว่าไฮไลท์ของหมอเลยในปีนี้การที่ดูเนี้ยมันล่มอะค่ะเอางี้ดีกว่า
อุ้ย
ทุกคนว่าไงบ้างคะ
ของขวัญปีนี้
ทุกคนดีใจกับหมอใช่ไหม
ทั้งนี้นะคะใต้คอมเมนต์ค่ะยังมีชาวเน็ตรายหนึ่งนะคะเข้าไปถามหมอดาว่าหมออยู่ทีมภาคใต้หรือว่าทีมภาคกลางคะจากคำถามนี้นะคะหมอดาก็ตอบกลับทันทีว่าเชียร์คนใต้นะพร้อมอีโมจิหัวใจค่ะและก่อนหน้านี้นะคะจะเห็นได้ว่าเจ้าตัวก็มีการลงคลิปประมาณว่าคลินิกใหญ่เนี่ยใช่เราไหมนะคะหรือในเนื้อหาบางช่วงบางตอนก็มีการเอ่ยประโยคว่าหมอ1หมอ2หมอ3นั่นเองในขณะที่คลิปนี้นะคะเมพรีมายามีการผูกคอมเมนต์ปรบมือค่ะแบบรัวๆเลยทีเดียวนะคะงานนี้หมอดาก็มีการตอบกลับสั้นๆว่าอุ๊ย
อย่าลืมนะคะทุกอย่างอ่ะมันมีราคาที่จะต้องจ่ายนะคะ
คลินิกใหญ่นั้นใช่เราไหมคะ
หมอหนึ่งหมอสองหมอสามอะไร
ให้หมอทำเลเซอร์แบบนี้หมอทำฟรีหรือเปล่าคะหนูหมอทำด้วยได้ไหมเนี่ย
แสงคะ อย่าคิดว่าไปเอาอะไรจากใครๆฟรีค่ะมันมีราคาที่จะต้องจ่ายนะคะ
จ่ายเงินก็ได้แพทย์
ค่ะ
โอ้โหอย่างเรานี้เรียกว่าคลินิกใหญ่ได้ยังคะ
ก็ใหญ่นะอย่างเงี้ยยังไม่ใหญ่อีกหรออ๋อหนึ่งหมอสองหมอสามอะไรเหรออุ๊ย ไม่มั้ง
ถามตรงๆไม่อ้อมค้อม
ว่า
คลินิกใหญ่นั้นใช่เราไหมคะ
โอ๊ยไม่รู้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 
อย่างไรก็ดีค่ะทางฟากของหมอของขวัญฟูจิตนิรันดร์นะคะก็ได้นำข้อความในคลิปของหมอดานะคะมาขยี้พร้อมคอมเมนต์ว่าดีลหมอดา 40% 200 ล้านถ้าหุ้นแม่เมย์ 25% ก็ควรได้ 125 ล้านไงเอาอะไรมา 300,000 แถมงานนี้นะคะเมพรีมายาค่ะก็มีการแชร์ข้อความของหมอของขวัญนะคะพร้อมแคปชั่นฟาดว่าเหตุผลอะไรจะขายไป 300,000 ล่ะก่อนที่เมพรีมายานะคะจะออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวอีกครั้งซึ่งในช่วงนึงก็มีการพูดถึงประเด็นโครงสร้างบริษัทและการรีแบรนด์รวมไปถึงประเด็นเรื่องเงิน 300,000 บาทและการขายหุ้นนะคะหลังจากที่จบรายการโหนกระแสที่ยาย่าออกมาชี้แจงนั่นเองโดยเมย์นะคะก็ยืนยันว่าต้นทางทั้งหมดเริ่มจาก Primaya คลินิกตั้งแต่ต้นเปิด3สาขาก่อนจะรีแบรนด์เป็น DMT Medical โดยใช้บ้านของเธอเป็นสำนักงานใหญ่บริษัท Primaya ไพฟ์ที่มีใบเตยแมนเข้ามาเกี่ยวเป็นอีกบริษัทแยกคนละนิติบุคคลกับเธอซึ่งเธอก็ยืนยันว่ากระบวนการรีแบรนด์นี้เป็นเรื่องของบริษัทเดิมทั้งหมดไม่ได้แยกออกไปตั้งใหม่อย่างที่อีกฝ่ายอ้างประเด็นเงิน 300,000 นะคะการขายหุ้นเมพรีมายาค่ะปฏิเสธว่าไม่เคยขายหุ้นและไม่เคยได้รับเงิน 300,000 บาทตามที่อีกฝ่ายกล่าวค่ะเมพรีมายานะคะอธิบายว่าช่วงนั้นเธอกำลังมีคดีอาหารเสริมธุรกิจหลักที่ยังสร้างรายได้คือคลินิกจะให้ขายหุ้นบริษัทที่กำไรดีเพื่อเงิน 300,000 มันไม่ make sense เลย ทางเมพรีมายาและก็แซกสามีนะคะก็มีการยืนยันตรงกันนะคะว่าเอกสารที่เซ็นเป็นเพียงการทำเรื่องฝากหุ้นไว้ให้ดำเนินธุรกิจต่อเพื่อเลี่ยงผลกระทบทางคดีของเธอไม่ใช่การซื้อขายจริงนั่นเอง อย่างไรก็ตามนะคะล่าสุดค่ะเมพรีมายานะคะก็ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์อีกครั้งค่ะว่า จากประเด็นข้อพิพาทที่ผ่านมาเมและก็แซกนะคะขอขอบคุณจากใจจริงสำหรับทุกความเชื่อมั่นกำลังใจคำพูดดีๆและการเปิดใจรับฟังจากทุกคน สิ่งที่เมย์ได้รับในครั้งนี้มีค่ามากกว่าเงิน 100 ล้านบาทที่ควรจะได้เสียอีก เพราะสิ่งเหล่านั้นคือความเชื่อใจความยุติธรรมและการที่ทุกคนเนี่ยยังมองเห็นความจริงในใจของเมย์มันเป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้จริงๆ จากนี้เมย์จะเดินหน้าต่อในกระบวนการทางกฎหมายอย่างเต็มที่เพื่อพิสูจน์ความจริง และยืนยันให้ทุกอย่างดำเนินไปบนพื้นฐานของความถูกต้อง เมย์ได้พูดความจริงทั้งหมดแล้วพร้อมแสดงหลักฐานบางส่วนที่สามารถเปิดเผยได้ต่อสังคมอย่างโปร่งใสค่ะ ผลลัพธ์สุดท้ายจะเป็นอย่างไร เมย์ไม่อาจคาดเดาได้ แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมย์จะไม่ยอมแพ้และจะกลับมาเล่าให้ทุกคนฟังด้วยความจริงใจเหมือนเดิมเสมอค่ะ ขอบคุณจากใจสำหรับทุกคำปลอบทุกกำลังใจ และทุกความเชื่อมั่นที่ส่งให้ พลังเหล่านี้คือเหตุผลที่ทำให้เมย์ยังยืนอยู่ตรงนี้ และกล้าที่จะสู้ต่อไปค่ะ พร้อมคอมเมนต์ใต้โพสต์นะคะว่าเมย์ขอกลับมาใช้ชีวิตปกติทำงานให้เวลาลูกก่อนนะคะ สิ่งที่เมย์เนี่ยแบกมานานพูดกับใครก็ไม่ได้ เมย์ได้บอกเอาออกจากใจไปหมดแล้วค่ะ ครั้งนี้โลกใจดีกับเมย์แล้วจริงๆ เมย์กลับมาใช้ชีวิตของเมย์และจะไม่ทำให้สังคมผิดหวังอีกแน่นอนค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะก็ไม่รู้ว่าทางฟากของยาย่าหมอต่อหรือแม้กระทั่งหมอกลางนะคะจะออกมาตอบโต้อีกหรือไม่นะคะยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไป บอกเลยว่าทาง TOP DARA นะคะไม่พลาดจะนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนค่ะเหมือนเดิม
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA กันด้วยนะคะ แต่ถ้าจะติดต่อโฆษณาต้องติดต่อเบอร์นี้เลยค่ะ กดยัง กดเลย